ผิวบางกับผิวหนามีผลกับการทำศัลยกรรมไหม ขอตอบเลย มีผลมากค่ะ ผิวเป็นตัวกำหนดทั้งรูปทรงที่ทำได้ ความเสี่ยงในระยะยาว การบวมขึ้นมากแค่ไหน การยุบเร็วแค่ไหนค่ะ มาพูดถึงผิวบางกันก่อน ผิวบางเนี่ย จะเห็นชัดแต่เสี่ยงสูงอะข้อดีก็คือเห็นทรงที่คม เห็นรายละเอียดที่เร็ว เข้าที่ไว ดูสวยไว ข้อเสียก็คือเวลาทำจมูกถ้าสมมติว่าผิวบางใช่ไหมคะ ก็จะเห็นขอบซิลิโคนได้ง่าย เสี่ยงทะลุ เสี่ยงแดง เสี่ยงบาง แล้วก็แก้ยากในระยะยาว ต้องทำให้พอดี ไม่พุ่ง ไม่ยาวเกินเหตุ แล้วก็ไม่ฝืนเนื้อค่ะ ถ้าผิวหนา ผิวหนาเนี่ยเรียกว่าผิวที่สามารถซ่อนดี แต่ต้องใช้เวลา ข้อดีของผิวหนาก็คือปิดขอบดี สมมติเราใส่ซิลิโคนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าอกหรือจมูกใช่ไหมคะ มันจะปิดขอบดีดูธรรมชาติ ทนแรงกด ทนทรงแบบพุ่งๆได้มากกว่า ความเสี่ยงทะลุต่ำกว่า ข้อเสียก็คือบวมกว่า เข้าที่นานกว่า ยุบช้ากว่า คนที่จมูกหมู จมูกชมพู่อะไรเงี้ย เวลามาทำจมูกก็คือต้องรอนานแบบเกือบปีเลยกว่าจะเข้าที่อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าทำเตี้ยเกินก็คือไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเลย เหมือนไม่ได้ทำเลย เพราะว่าหนังเนื้อมันหนาเกิน ถ้าทำพุ่งมากเกินก็จะยิ่งดูกลายเป็นแบบใหญ่ด้วยสูงด้วย คือหมอต้องปรับโครงสร้างทั้งหมด ลดขนาดเนื้อให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ต้องทำโครงสร้างใหม่ให้มันพอดีพอดี ศัลยกรรมที่ความหนาความบางของผิวมีผลชัดมาก จมูกค่ะ สันปลายแล้วก็การทะลุขึ้นอยู่กับความหนาของผิวหนาหรือว่าผิวบางด้วยเลย เป็นเป็นหนึ่งในประเด็นที่สำคัญ การทำตา ชั้นตา ความคมของชั้นตา ก็เกี่ยวกับเรื่องผิวหนาผิวบางเนาะ เอ่อ การฉีดไขมันก็เกี่ยวค่ะ ความเรียบความเนียน คนไหนผิวบางอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นคลื่นสูงกว่า ทำไมบางคนทำเหมือนกันแต่ผลไม่เหมือนกัน เพราะว่าผิวบางหนาไม่เท่ากัน กรรมพันธุ์ไม่เหมือนกันค่ะ การยึดของผิวต่างกัน การสมานแผลก็ต่างกัน ไม่ใช่ว่าหมอไม่เก่งค่ะ แต่พื้นฐานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โดยสรุปก็คือผิวบางอ่ะจะบวมน้อย ยุบเร็ว สวยไว แต่ ทุกอย่างต้องอย่างละนิดอย่างละหน่อย ต้องแบบเบาบางนิดหนึ่ง ไม่งั้นก็จะเกิดปัญหาได้ ถ้าผิวหนาก็คือจะบวมเยอะ สวยช้า เข้าที่ช้า แต่สวยแล้วดี อยู่ทน ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ก็ต้องไม่หนามากจนเกินไปนะคะ อย่างเช่นคนที่แบบผิวหนามากๆ หนักมากๆ เวลาที่เราดึงหน้าอย่างเงี้ย เขาจะไม่ได้ตึงเหมือนคนผิวบาง จริงๆเอว่าคนผิวบางดึงหน้าเราสวยกว่า ศัลยกรรมที่ดีนะคะ ไม่ใช่ทำแล้วมันเหมือนเล็บ เพราะจริงๆมันก็ไม่มีทางเหมือนเล็บหรอก มันแค่แค่ได้ ถ้าจะเหมือนเล็บคือหน้าเราต้องคล้ายเล็บด้วยอะแต่ทำให้เหมาะกับพื้นฐานของเรา ไม่ว่าจะเหมาะกับโครงกระดูกเรา เหมาะกับ golden ratio ของเรา เหมาะกับผิวของเรา แล้วก็ทำให้มันแบบสวยแบบยั่งยืนค่ะ